ครัวลั้ลลา
ช่วงขนมลั้ลลา
มาแล้วจ้า
เน่
กลับมาถึงช่วง
กับ ขนมลั้ลลานี่
ลั้ลลา นะครับผม
เหมาะสำหรับท่านนี้เลยขนมลั้ลลานะฮะตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญเลยก็ทำง่ายมาก
ของขวัญใคร
ๆธาตุไฟไง
ธาตุไฟมีเดือนอะไรบ้าง
มีเดือน วันที่13 เมษายนถึง13 พฤษภาคมนะคะ 17 สิงหาคมถึง16
ครับ
กันยายน
ครับผม
และ16 ธันวาคมถึง13 มกราคมนั่นเอง
หลังจากคุณผู้ชมนะครับได้ ชมไปแล้วเมื่อกี้นะฮะว่าเราทำเมนูอาหารนะฮะ
เมนู อันนั้นอร่อยจริงๆ
แกงส้มมันลมโอ้โห
ติดปากอยู่เลยนะ
เฉียบ
อร่อยกินข้าวสวยนะข้าวกล้องอย่างนี้อ่ะ ส่วนผสมของเรา
ขนมหวานคืออะไรฮะ
เป็นทับทิมสลิม
ทับทิมสลิม
ทับทิมกรอบด้วย
ทับทิมกราบ
ทับทิมกรอบสลิมนี
ครับผม่
นะ
มีอะไรบ้างครับ
นี่เลยค่ะทับทิมกรอบนี่หาซื้อได้ทั่วไป นะ
สลิม
แล้วก็สลิม นี่นะแล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ
เกลือ
เกลือ
กะทิ
ครับ
นี่เทียนหอม
อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ
ที่เวลาเรากินแบบว่าน้ำกะทิแล้วจะมีกลิ่นหอมๆของเขานี่เป็นอย่างนี้เลยเทียนหอมเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะ ธาตุไฟเนี่ยเหมาะสมที่จะกินหนึ่งพวกทับทิมกรอบกับสลิมเพราะช่วยเรื่องอาการดับร้อนพิษไข้
ดับความร้อนอ๋อใช่
เวลาฤดูร้อนเนี่ยคนที่ธาตุไฟส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเป็นไข้ค่อนข้างบ่อยมากเพราะมีความร้อนในตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องหาขนมหวานที่แบบว่ามีความเย็นไปกบเขาไว้นะฮะ
ครับ ใช่ครับผมอ่ะ
นี่เลย
เริ่มเลยลงมือ
เต
เตานี่ครับสตาร์เวลของเรานะฮะ
าแก๊ส ใช่แล้วนะฮะเตาแก๊สตาเวล
บอกเลยว่าเป็นเตาแก๊สที่ดีมาก
ค่ะ
อินฟราเรดด้วย
ใช่แล้วประหยัดแก๊สถึง 50% เลยทีเดียวนะฮะ
ครับผมอินฟราเรดหัวคู่
หัวคู่
นะฮะ
เหมาะสมต้องซื้อไว้ในบ้านเพราะว่ามันแบบว่าดีไซน์เก๋มากตั้งโต๊ะก็ได้หรือว่าเจาะเป็นหลุมแล้วเป็นแบบ modern ก็ได้ นะ อ่ะมาต่อกันเลยค่ะนี่ใส่กะทิ นะฮะใส่เข้าไป อยู่เมืองไทยเนี่ยอาหารการกินหาง่าย
เพราะว่าเมืองไทยบ้านเราอุดมสมบูรณ์
จริงมีทุกอย่าง
ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ใช่สมุนไพรเนี่ยขนาดเมืองนอกต้องแบบว่าสั่งซื้อเมืองไทยเลยแล้วก็ไปตีแบรนด์ที่เมืองนอกเมืองไทย
ปล่อยทิ้งไว้สักครู่ก่อนให้เดือดก่อน
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาล
ครับตาม
แล้วก็เกลือ เนี่ย รอสักแป๊บหนึ่งกะทิ
แล้วสักแป๊บ
นี่ใช้หางกับหัว
รวมกันเลยมันจะมีความเข้มข้นความมัน
รวมเลยใช่แล้ว
นะฮะ
นี่เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วไวมาก
โอ้เป็นเตาแก๊สที่ดีมากนะแป๊บเดียวเดือดแล้วนะฮะ
แป๊บเดียวคุยกันไม่กี่คำเองนะฮะใส่ไปเลย
ปั๊บ
น้ำตาล
2 ช้อน
3 ช้อน
3 ช้อนโบ๊ะเขาให้
พอ นะฮะเกลือเล็กน้อยเกลือคือ
เกลือตัดเค็มตัดหวานตัดหวาน
ครึ่งช้อนพอนี่ ปั๊บ เคี่ยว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  แฮ่ไม่ใช่เคี่ยวอย่างนั้นโร
อ๋อ
นี่ ระหว่างนี้ Happy birthday to you จุดเลย
จุดเลยเหรอ ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ป้าบ อุ้ยร้อนลองจุดสิ ไฟมันนิ้วโป้งไหม นี่ Happy birthday to you ตุดึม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 
มันเกิดใครวะ
เกิดจากกินนะ
อ๋อ แล้วนี่จะจุดให้มีไฟหรือยังไง
มีไฟเดี๋ยวมันจะดับของมันเอง
ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนสินะจุดได้มีไฟสิเหมือนเทียนนะมันนี่
วันนี้มันเกิดใครเฟี้ยวฟ้าวป่ะ
เฟี้ยวฟ้าวไม่ใช่เกิดวันนี้
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวชื่อจริงว่า
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้พี่บอลเคยร้องเพลงวันเกิดหนูชอบมากเลย
ร้องไง
ขอให้มีรักเนี่ย ขอให้มีสุขเนี่ย
ทุกนั้นอย่าได้แพงพาย เลย บทจะชอบก็ชอบอะเนอะ
ชอบ
แล้วไงต่อ
นี่ได้แล้วใส่ไปเลยตรงกลาง
ฮะ
ใส่ไปเลยพี่
จริงดิทั้งถ้วยนี่เหรอ
จริงๆ เอาทางถ้วยเลยจริงๆเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าอบเทียนแล้วก็กระปิดหม้อ
อ๋อ
เพื่อให้กลิ่นเทียนเนี่ยนะฮะมันลมเข้าไป
อ๋อ
ในกะทิเพิ่งรู้สูตรเหมือนกันเพราะเมนูครัวลั้ลลาเลยเนี่ย
เหรอ
เนี่ยคุณผู้ชม
แม่เฉียบจริงๆ
ไอ้ที่เราแบบว่าไม่มีกลิ่นหอมกลิ่นหอมอ๋อทำอย่างนี้นี่เอง
เอาไปอบเอาไว้ในน้ำกะทิ
นะสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
นะฮะนี่คือเมนูนะฮะขนมหวานลั้ลลานะครับของคุณผู้ชมที่มีธาตุไฟ
ใช่แล้ว ระหว่างที่เรารอให้เขาแบบว่ามีกลิ่นหอมของเทียนใช่ไหมพี่เรามาปั่นน้ำแข็งกันเลย
ปั่นยังไงอะ
โธ่ นี่ยกอันนี้ก่อนพี่ยกเลย
ใส่นี่เหรอ
ยกไปไม่อันนี้เครื่องอบนี่
อ๋อ ปั๊บ
ป๊าบเขาให้ ยกไปเลย
เออ เพราะที่เรายกได้เพราะเราคือ
นี่ เฟี้ยวฟ้าวสุดวิ่งริงโก้เนี่ย
โอเค
ใส่ไปเลยครับผม
โอ้ย ครับผม
นี่
นี่มันเทไม่ปานีเครื่องเขาเลย
มันทน
ที่เราเทแรงได้เพราะเราคือ
เฟี้ยวฟ้าวสวิงริงโก้
โอเค
ใส่ให้ตรงล็อกนะตรงล็อก
ใส่ให้ได้นะฮะ
ปั๊บแค่นี้
ลงล็อกยัง
ล็อกแล้ว
ลงล็อกได้เพราะเราคือ
เฟี้ยวฟ้าวสวิงริงโก้
โอเค
ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว
หมุนเลยปั่น
หมุนเลยปั่นเลยนะ
ครับผม
ใช้นิ้วพี่ปั่นเสียงมันจะดังนิดหนึ่งเพราะมันเป็นน้ำแข็งเฟี้ยวฟ้าวกลัว โอ้ ว้าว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  อ๋อละเอียดแล้ว
นี่บอกตรงรำคาญเสียงแข็งก็พอแล้วรำคาญเสียงเองอีก
นี่แมนนวลแมนนวลนะ
โอเค
อุ้ยพอดีเลย
เดือดดังสุกแล้วอ้ามา
สุดๆโอ้
มาทันควัน
อันนี้ทันควันจริงๆนะฮะ
นี่ เฉียบ เป็นไง
พี่คีบหนูอยู่นี่ จัดเลยพี่จัดเลย
ใส่
ใส่สลิม
สามสี
กับ สามสีเลยค่ะ
นี่
นี่สีเขียวลอดผ่านไปได้
ปุ๊บ ไม่ใช่ไฟจราจร เอ้ย
นี่สีชมพู
สีขาว
ค่ะ
นี่ ทับทิมกรอบ
ใส่เท่านี้เหรอกินคนเดียวเหรอล่ะก็อยู่กันสองคนนะ
โอเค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 
ไปเลยหลากหลายสีโอ๊ยอยากกิน
แวบ เป็นไง
ทับทิมกรอบทับทิมกรอบ
โอเค
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น เดี๋ยวตากล้องงอน
เททับทิมกรอบใส่
อุ้ยดูดิเด้งดึงดังเล
โอ้โห
ย นี่ นี่
โอ้ นี่สุดสวิงลิงโก้เลยได้ที่เลย
ได้ที่เลยใช่ไหมพี่ ป๊าบเขาให้
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
นี่
น้ำ
น้ำกะทิ
ใช่ น้ำเชื่อมก่อน น้ำเชื่อมนะฮะ ใส่ไป ป๊าบให้เนี่ย กะทิกะทิหอมหอมเลย
หอมมาก
หอมกินเทียนนะฮะ
ที่หอมเพราะว่าใครทำ
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นี่ราดไป
โอเค โอ้โห
โอ้โห พี่บอลเอ้ยใส่น้ำแข็งเลยลูกพี่ แบบนี้ นี่
มา
มาใส่น้ำแข็งกันเลยโอ๊ย พี่มอน นี่คือความสุขสนุกสนานกับครอบครัวเป็นกิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวได้จริงๆนะคะ
ครับ
ดีๆแบบนี้
นี่
ปั๊บ
โอเค
เฉียบขาด
พอโอเคใช้ได้สวยงาม
วาบ วาบ
ที่เราใช้ได้เพราะเราคือ
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ นี่ ให้คุณผู้ชมเลยสำหรับถ้วยนี้
โอ้ย ครับผมเรานะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเมนูขนมหวานนะฮะของพี่น้องชาวธาตุไฟ
ค่ะ ใช่แล้วต้องทำกินกันนะง่ายมากและหอมด้วย
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นเมนู
ค่ะ ถ้าเมนูของดิน
ดิน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ
ค่ะ
นี่คือธาตุทั้งสี่ที่อยู่ในตัวเรา
ใช่แล้วใครเกิดธาตุไหนก็เลือกหาอาหารเมนูที่เข้าตัวเองเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น
นะฮะ ใช่ครับ
นะแล้วกลับมาเจอกับเราได้ใหม่นะฮะทุกวันเสาร์เวลา 9:00 นถึง 10 โมงนะคะทางช่องไบรท์ทีวีวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไบรท์ทีวี สวัสดีครับครัวลันลา
บ๊ายบา ย ไก่อบสมุนไพรนั่นเอง
ไก่อบสมุนไพรโอ้โห
ถึง20 นาทีครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงยัง
ได้แล้วครับ